สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่ากับครูวัฒน์สอนดีดพิณนะครับเนาะผู้ใดอยากดีดพิณได้อยากดีดพิณเป็นนะครับ สามารถมาติดตามที่ช่องของเราได้ครับนะครับมื้อนี้มีหยังมาฝากสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ฝึกหัดเล่น นะครับเนาะเป็นการฝึกไล่โน้ตนะแบบง่ายๆกันแล้วกันนะครับได้ฝึกทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวา ส่วนมือขวานี่สิมี2เทคนิคก็คือดีดลงดีดขึ้นสลับกันไป แล้วก็สิเป็นดีดกระตุกหรือว่าดีดให้มันเร็วขึ้นหรือให้มันออกตะแลงนั่นเองนะครับเนาะลองเบิ่งครับนะครับโน้ตก็สิมีนับเริ่มตั้งแต่สาย 3 เลย มีซอน นะครับลา โด เล มีซอน ลา โด โด ลาซอนมี เล โด ลาซอน มี นะครับแบบนี้ นะครับไล่ไปแล้วกับให้ฝึกมือใหม่เนี่ยให้ฝึก ปากเว้าออกมาน้ำเว้าซื่อโน้ตนั้นๆออกมาน้ำเพื่อที่ว่ายังเพื่อที่ว่าให้สมองมันได้ยินแล้วก็ให้หูได้ยินเนี่ยมันจำได้ให้จำได้เร็วที่สุดนะครับเนาะลองไหม มีซอน ลาโด เล มีซอน ลา โด โด ลา ซอน มี เล โด ลาซอน มี ลองเร็วขึ้นครับ มีซอนลาโดเลมีซอนลาโดโดลาซอนมี เลโดลาซอนมี นะครับแบบนี้ให้ฝึกทุกๆมือให้ฝึกให้มันคล่องแล้วก็เว้าโน้ตให้มันคล่องจำตำแหน่งโน้ตให้มันได้นะต่อไปสีแบบตะแลงเลยสีแบบดีด2เทียแล้วก็คือสิเป็น เห็นบ่มือขวามันสิกระตุกเด้มีมีเห็นบ่มีมีซอนซอนลาลาโดโดเรมีมี เห็นบ่ครับมันกระตุกเด้มีมีซอนซอนลาลาโดโดเลเลมีมีซอนซอนลาลาโดโด โดโดลาลาซอนซอนมีมีเลเลโดโดลาลาซอนซอนมีมีเห็นบ่ครับต่างกันเด้ นะครับหรือว่ากระตุกเร็วกว่านี้อีก เนี่ยประมาณนี้นะครับเนาะผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานนำแน่นะครับ ผู้ใดอยากได้พิณฝึกหัดหรือว่าเอฟเฟกต์ยาวพิณ APW เสียงหวานๆเสียงม่วนๆนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์หรือว่า ID ของผมครับ 087 932 2717 087 932 2717 คือเก่าพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ